เออห้ามกระแทกกันเลยนะบอลออกมีน้ำใจเออดู เออขาที่แย่งเดียวนะห้ามห้ามกระแทกกันเลย มือห้ามกระแทกกันนะลูกอย่างนั้นเดี๋ยวมันแรงกัน เอออยากโชว์โชว์ไปก็ไม่เข้าก็โชว์ก็ได้เออหนีมูฟปึ้งปึ้งปึ้งดึงเยี่ยม นะเออเหนื่อยก็ส่งเพื่อนแค่นั้นเองถ้ายิงก็เอาเพื่อนมาเลี้ยงมั่งใช่ไหมเพื่อนเราไม่ได้เลี้ยงเราเหนื่อยก็ส่งเพื่อนไม่ต้องมายิง เยี่ยมเออพลิกต่อเออหาไปที่ว่างๆอย่าพอแคบแล้วต้องพาออกไปที่กว้างเลย เออ เนี่ยอย่างเงี้ยเออพอเหนื่อยก็ส่งเพื่อนอย่างเงี้ยไม่ให้ไม่ต้องให้มันเสียบอลน่ะเราไม่ได้เน้นผลใช่ไหมเพราะนั้นไม่ต้องไปยิงเลย เออจำไว้นะมือห้ามเบียดกันเลยนะ เออออกก็ให้เขาออกมาก่อนผัดกันเล่นไม่ใช่รุนแรงกัน เออพอเหนื่อยอ่าโอเคนั่นแหละอย่างเงี้ยอย่าให้มันเสีย ก็เล่นต่อส่ง จิโน่เลี้ยงเยอะๆลูก เห็นเขาเลี้ยงมากไปได้บอลได้บอลเลี้ยงไปเลยลูกเสียช่างมันลูกเลี้ยงไปเลย เออเหนื่อยค่อยส่งเพื่อน เห็นเขาเลี้ยงกันไหมน่ะแต่ละคนไม่มีใครไหนใช่ไหม หมุนบังเออ เออ เออเยี่ยมนะรู้ว่าเหนื่อยก็ส่งเพื่อนเก็บแรงให้สุดปึ้ง อ่าไม่เป็นไรเลยล็อกอึ๊บออกเออโอเค นั่นแหละดึงหนีมาเลยเออโอเค เยี่ยมเล่นไปลูกเล่นไป turn บอล turn บอลเออช้าลูกใจเย็นการเล่นเออเยี่ยมการเล่นไปเล่นไปเล่นอีกเออเอาตัวให้รอดโอเคสวยลูก นะจิโน่ดึงบอลมาเล่นเลยไหมล่ะกว่าได้บอลยากได้บอลไม่กี่วิเองเห็นไหมลูก ได้เลี้ยงก่อนเลยลูก เห็นเขาเลี้ยงไหมน่ะเขาส่งอ่ะได้บอลเอามาเลี้ยงก่อนเลยลูก เพราะที่นี่เลี้ยงได้ตามสบายอยากโชว์อะไรโชว์ไปเลยลูกเต็มที่ ฟาวฟาว โอเคดีแล้วเนี่ยส่งเราได้เยอะๆแล้วก็ส่งเพื่อนเขานะเออเขายังไม่ค่อยได้เลี้ยง <laughs> เออหลอกเลยลูกเออเลี้ยงไปเยอะๆไอ้คนเสียมาเลี้ยงไปเถอะเออเหนื่อยไม่ส่งไปเลี้ยงไปเรื่อยๆ อ้าวพวกเขามาแย่งช่วยแย่งอ่ะไม่แย่งอ่ะเออ อ้าวฝาไว้อะไรเลยเขาลื่นอ่ะต่อต่อมาเออเขาลื่นเขาลื่นรองเท้าเขาลื่น ต่อเลยลูกเออ ฟาวฟาว